กลางห้องทดลองพลังงาน เจ้ายักษ์เขียวกับลุงไซไฟ พากันไปเดินเล่น เจ้ายักษ์เขียวโมโห อยากออกแรงจึงชวนลุงไซไฟ มาหาอะไรสนุกทำกัน ลุงชี้ไปยังก้อนหินขนาดใหญ่ มาแข่งกันยกหินไหม ลุงเปิดโหมดแรงโน้มถ่วงในชุด และยกหินอย่างสบาย แต่เจ้ายักษ์เขียวก็ยกได้ ลุงจึงยกหินทีเดียวสองก้อนใหญ่ ๆ อย่างง่ายดาย เจ้ายักษ์เขียวไม่ยอมแพ้ หยิบหินก้อนใหญ่สุดๆ ออกแรงยกให้สูงกว่าเดิม แต่เพราะแรงโกรธที่ควบคุมไม่ได้ ก้อนหินหลุดจากมือและแตกออก หล่นทับเขาบาดเจ็บ ลุงไซไฟรีบวิ่งเข้าไปช่วย ลุงช่วยยกเศษหินออก และช่วยรักษาแผลให้ แต่ทันใดนั้นพื้นที่พวกเขายืนอยู่ก็ระเบิดออก ทั้งคู่วิ่งออกมาจากที่นั่นจนถึงทุ่งหญ้าและต่างก็หัวเราะ พลังที่ไร้การควบคุม คือดาบสองคมที่อาจทำร้ายทั้งเราและคนอื่น
กดติดตามลุงไซไฟไว้นะคะ